ตัวอย่างได้ไหมว่าไอ้คำถามอะไรที่มันแบบรู้แล้วต้องหาหรือว่ายากๆเลยจัดมาเลย
เออมีอยู่
มีอยู่นะอ้าวได้มา
มีอยู่
ถ้าตอบผิดโดนเลยนะ
โดนดิ
ถ้าไม่รู้โดนเลยนะตีเลยนะ
โดนดิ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  ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬโอ้ทำไมจะไม่มี
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยรู้อย่างเงี้ยถือว่ารู้ต้องอันนี้
ง่าย มีอีกเหรอ
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ไม่มี
ปลาวาฬชุบแป้งทอด
โอ้ ถ้าอย่างนั้นเอางี้อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
ไม่มี
อ้าวโดน กระทะทอดปลาวาฬ
เอาได้ดิอะไรใหญ่กระทะทอดปลาวาฬ
ไม่มี
รถขนกระทะ
อ้าวถ้างั้นอะไรใหญ่กว่ารถขนกระทะ
ไม่มี
ลานจอดรถ
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถ
ไม่มี
เออถูก
อะไรประมาณนี้เหรอ
อะไรประมาณ
อะไรอย่างนี้
ได้แต่ว่าของหลังเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น combo set
อ๋อมาเซตพิมพ์มาชุดใหญ่เลย
เหมื อนไปซื้อปุ๊บ combo เลยพี่ชุดใหญ่
คือเหมือนมีข้าวโพดมีน้ำอะไรเสร็จสรรพ
ก็ แล้วแต่ก็กินเต็มอิ่มนะฮะแต่
ชุดใหญ่ ก็ลองดูครับว่ามีคำถามหรือมีอะไรมาเล่นแบบนี้นะฮะส่งกันเข้ามาได้
อะไรใหญ่กว่าปลาพอ
พอแล้ว นะครับนี่เรียกว่าตั้งใจซ้อมกว่าตอนแจมอีก
ตอนเปิดตัวอีก เนียนกว่ากันเยอะ
ลองส่งกันเข้ามานะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี